สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ ตรงเยาวราชนะครับ มูลนิธิปอเต็กตึงจะอยู่ใกล้กับสน.พลับพลาชัยนะครับผมอ่าตรงนั้นนะครับคือสน.พลับพลาชัยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำบุญลงศพพร้อมผ้าดิบนะครับผม แล้วก็มารับสาคูมงคลนะครับ สาคูมงคลของที่นี่แจกฟรีนะครับอ่าแจกฟรี เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับผมว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับผมอ่าเดินเข้ามาเลยครับผมควรเอามอเตอร์ไซค์มานะครับรถยนต์อย่าเอามาเลยครับมันจะลำบากครับผมแล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับที่ประตูนี้นะครับเดินเข้ามาเลยอ่าประมาณนี้นะครับเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยอ่านี่นะครับมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่านี่พอเราพอเราเข้ามาแล้วซ้ายมือของเราจะเป็นการไหว้ทีกงนะครับหรือเขาเรียกว่าฟ้าดินนะครับส่วนหลวงปู่ไต่ฮงกงจะอยู่ตรงนั้นนะครับผมหลวงปู่ไต่ฮงกงจะอยู่ตรงนี้อ่านี่ครับหลวงปู่ไต่ฮงกงเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ครับหลวงปู่ไต่ฮงกงอ่าประมาณนี้แต่ก่อนที่เราจะมาไหว้เราจะไปบริจาคโลงศพพร้อมผ้าดิบก่อนครับผมใครอยากรู้ว่าบริจาคกี่บาทก็ได้นะครับเขาไม่มีขั้นต่ำบริจาคห้าบาทสิบบาทอะไรได้หมดอยู่ที่เราศรัทธาแต่แต่ใครอยากบริจาคตามที่เขากำหนดเอาไว้ก็สามารถทำได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับบริจาคเท่าไหร่บ้างอะไรแบบนี้แต่ของผมอ่ะบริจาคโลงศพพร้อมผ้าดิบก็คือหกร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดพอดีครับผมนี่ครับนี่จะเป็นราคาครับผมที่เขาบอกจะเป็นราคาบอกอ่าถ้าเกิดบริจาคโลงศพอย่างเดียวหกร้อยบาทบริจาคผ้าดิบอย่างเดียวห้าสิบบาทบริจาคโลงศพพร้อมผ้าดิบก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับดูได้ตามนี้เลยอ่าพอเราจะบริจาคอะไรเราก็ดูเอาไว้นะแล้วเราก็เดินมาทางนี้ครับนี่เดินมาทางนี้เลยนี่มาให้เจ้าหน้าที่เขียนนะครับอ่าจ่ายเป็นเงินสดนะครับช่องนี้จ่ายเป็นเงินสดจะเขียนภาษาจีนก็เขียนได้นะครับผมอ่าหรือเราจะเขียนเองก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เขียนให้ก็ได้อ่าเขาก็จะมีใบรายการบอกที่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 โต๊ะเหมือนกันนะครับใบรายการนะครับว่าบริจาคเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเขาจะบอกอยู่ตรงนี้อ่าประมาณนี้ครับนี่เขาจะบอกอยู่เหมือนกันนะครับมาต่อแถวได้เลยแต่วันนี้คนคนเริ่มน้อยนิดนึงปกติจะมานี่โหแถวนึงประมาณสิบกว่าคนใช่ใช่ประมาณสิบกว่าคนนะครับผม มีหลายช่องให้เลือก บัตรเครดิตก็บริจาคได้นะครับ บัตรเครดิตสามารถรูดได้ครับ บอกเขาเลยครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เมื่อเราได้ใบอนุโมทนามาแล้วนะครับ เขาจะเขียนให้เรา เราจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็เอาใบกระดาษแผ่นนั้นนะครับ กระดาษที่เขาให้เรามา เดินมาที่นี่เลยครับ เดินมา เดินมา เดินมาที่ จุด รับธูปรับเทียนนะครับ เดินจุดรับธูปรับเทียน จุดรับธูปรับเทียนก็มาเอาตรงนี้ครับ นี่ ทั้งหมดนี่ตามนี้เลย ธูปแปดดอกเทียนหนึ่งคู่ หยิบได้เลย หยิบได้เลย หยิบนะครับ หยิบได้เลย พอเราหยิบเราเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาไหว้ทีกงก่อน ทีกงคือใคร เทพเจ้าฟ้าดินครับ ทุกครั้งไม่ว่าศาลเจ้าไหนก็แล้วแต่จำคำพูดผมไว้ คุณไปไหว้เจ้าที่ไหนก็แล้วแต่ อันดับแรกที่คุณคุณต้องไหว้คือ เทพเจ้าฟ้าดิน ต้องไหว้ฟ้าดินก่อน ฟ้าดินหรือทีกงคืออันเดียวกัน ก็คืออันนี้ครับ อ่า คือทีกง ประมาณนี้ ธูปยกสูงสูงนะครับ ธูปยกสูงสูงอ่า นี่คุณมาปักเทียนตรงนี้ ปักเทียนตรงนี้ก่อน ปักเทียนเสร็จปุ๊บว่าคุณก็มาไหว้ทีกง พอไหว้ทีกงเสร็จปุ๊บ คุณก็ปักธูปตรงนี้ห้าดอก กระถางนี้ห้าดอก อ่า พอไหว้ห้าดอกเสร็จปุ๊บ คุณก็เดินมาต่อ เดิน คุณเดินมาต่อนะ คุณเดินมาไหว้ อ่า ไต่ฮงกง อ่า หลวงปู่ไต่ฮงกง ธูปสามดอก มาไหว้หลวงปู่ไต่ฮงกง คุณได้ใบอนุโมทนามาแล้วใช่ไหม คุณจะอธิษฐานว่าอะไรนี่ คุณดูตรงนี้เลยนี่ ที่ผมชี้นี่ นี่ตรงนี้เลย เขามีคำพูดให้อยู่ มีคำแผ่เมตตา คุณก็มาไหว้ตรงนี้ อ่า ไม่ต้องกลัวว่าพูดไม่ไม่ถูก เขามีป้ายบอกว่าพูดว่าอะไร อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูหลวงปู่ไต่ฮงกงใกล้ๆ นี่หลวงปู่ไต่ฮงกงนะครับ ใกล้ๆ อ่า จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ พอ พอคุณพูดเสร็จใช่ไหม พอคุณอธิษฐานเสร็จแล้วจากตรงเนี้ย จากจุดนี้ใช่ไหม คุณก็เอาธูปมาปักตรงนี้ กระถางนี้สามดอก พอปักเสร็จปุ๊บ คุณก็เอาใบใบบริจาคอะใบอนุโมทนา มาเผาที่ มาเผาที่ช่องนี้ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ผมจะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูนะครับ คนจะเยอะนิดนึงนะครับ ถ้ายังไงผมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับบรรยากาศ อันนี้แบบถ่ายแบบสดๆเลยครับ ไม่มีตัดต่อคลิปอะไรทั้งสิ้น อ่า อันนี้ก็จะเป็นการ ประทับยันนะครับผม ลงบนเสื้อลงบนศีรษะอะไรแบบนี้แต่เขาจะไม่ประทับให้ลงบนบนแบงค์แล้วนะครับผม อ่าอันนี้มารับหูแดง หูแดงนะครับไปติดที่หน้าบ้านหรือพกติดตัวก็ได้นะครับอยู่ที่เรา ได้หยิบฟรีได้เลยครับเราจะทำบุญก็ได้ไม่ทำก็ได้อยู่ที่เราครับเขาให้เขาแจกฟรี นะครับ หูจะเป็นแบบนี้ครับนี่เป็นแบบนี้อ่า นะครับผม พอเรารับหูเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เรารับหูเสร็จแล้ว เทศกาลตรุษจีนเราก็จะไปรับสาคูมงคลมารับประทานเพื่อการเป็นสิริมงคลสมัยก่อนน่ะเขามีแบบใส่ชามให้กินที่นี่เลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ยกเลิกไปแล้วเหลือแต่เอาใส่ถุงกลับบ้านอย่างเดียว อ่านี่ทางเข้า เขาจะเขียนชัดเจน ทางเข้าสาคูใส่ถุงเราเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไป ฟรีทุกอย่างนะครับน้ำก็ฟรีสาคูก็ฟรีแต่เขาก็จะมีตู้เราอยากจะช่วยทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ไม่ช่วยก็ได้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่า ประมาณนี้นะครับผม รับไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลสาคูมงคลนี่ของเขานี่แน่นอนครับ สูตรมาจากเมืองจีน ต้มคู่กับสมุนไพร แถวมันก็จะวนแบบนี้นะครับวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ อ่า ที่นี่ที่มูลนิธิที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งแห่งนี้น้ำฟรีธูปเทียนฟรีสาคูฟรีกระดาษเงินกระดาษทองฟรีนะครับผม อ่าข้างในศาลมีหมดเลยแต่อยู่ที่เราศรัทธาว่าจะเราทำบุญเท่าไหร่หยอดตู้ก็ได้หยอดห้าบาทก็สิบบาทก็ได้หรือไม่หยอดเลยก็ได้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับผมนี่รับสาคูมงคลอย่างนี้ครับนี่เจ้าหน้าที่จะยื่นให้เราขอบคุณมากนะครับอ่านี่ คนแจกก็แจกไปคน ใส่ถุงก็ใส่ไปแต่ละที่เขาก็ทำหน้าที่ของเขากันไปนะครับ เจ้าหน้าที่เยอะครับเจ้าหน้าที่เยอะนี่คือพนักงานใส่ถุงนะครับผมคนใส่ก็ใส่ไปคนต้มก็ต้มไปนะครับผม อ่านี่คือทางออกนะครับผม ก็จะมาประมาณนี้อ่าผมถ่ายให้ดูแบบเร็วๆนะครับผม ส่วนใครจะทำบุญพักเก่งก็ขึ้นไปชั้นสองได้นะครับผม ลงชื่อสวดมนต์นะครับอย่างเงี้ยครับผม อ่า ใครอยากแก้ปีชงปีอะไรก็ มาแก้ได้ครับผม เขามีสวดพระเก่งอะไรให้อยู่บนชั้นสองนะครับ
ยี่บวยจืออิดจนถึงยี่บวยจือสี่ค่ะยี่บวยจืออิดถึงยี่บวยจือสี่
คนก็จะเยอะ รถก็จะติด เป็นไปได้ก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือขี่มอเตอร์ไซค์มา
นะคะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นะคะยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
นั่งแท็กซี่มาลงแล้วเดินมาหน่อยก็ได้ครับมันก็จะใกล้หน่อย
นะคะจนถึงสามมีนาคม
เนี่ยครับ คนมันเยอะมากแน่นไปหมดเลยเนี่ยคุณดูดิ
หรือท่านมารับตารางงานเทศกาลประจำปีได้ที่กองอำนวยการ
คนมันเยอะนะครับคนมันเยอะ
ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าลานสำนักงาน
ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามกับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งก็จะเป็นศาลเจ้านะครับก็เข้าไปบริจาคที่นี่ได้เหมือนกันนะครับบริจาคที่ในในในนี้ได้เหมือนกัน อ่าได้หมดครับมีสองฝั่งได้หมดเลย ที่เดียวกันนะครับผม อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือผมวนวนออกมาแล้วนี่ผมวนออกมาแล้ว นะครับผม อ่า โอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ